สวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อินก็จะมาพูดถึงเนื้อหาของคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัยในส่วนที่เป็นของอายุสมุฏฐานนะคะ ก็สำหรับสมุฏฐานวินิจฉัยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งช่วงอายุเป็นสามช่วงนะคะ อันนี้ช่วงอายุเนี่ยจะแบ่งเป็นสามช่วงเหมือนกับในคัมภีร์เวชศึกษา แต่สิ่งที่ต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า ช่วงอายุแรกนะคะ เราเรียกว่าปฐมวัย อันนี้คือเหมือนเวชศึกษาใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือว่าสมุฏฐานวินิจฉัยเนี่ยจะมีชื่อเล่นให้ด้วย เรียกว่าพานทารกนะคะ ช่วงอายุเป็นเท่าไหร่ ช่วงอายุก็คือเป็นแรกเกิดถึง สิบหก ปีนะคะ สมุฏฐานวินิจฉัยจะไม่มีการซอยย่อยมาเป็นสองช่วงอายุในช่วงปฐมวัยเหมือนเวชศึกษานะคะ อันนี้ก็เขาก็เหมาไปเลยบอกว่าช่วงแรกเกิดถึง สิบหก ปีเนี่ยมีเจ้าเรือนเป็นเสมหะ มีกำลังเป็น สิบสอง องศา ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าสมมติมีการเจ็บป่วยด้วยโรคทางเสมหะเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของปฐมวัยเนี่ย ก็จะมีการป่วยได้ถึง สิบสอง วันนะคะ ต่อมามัชฌิมวัย อันนี้คือชื่อเหมือนเวชศึกษาถูกป่ะ แต่สมุฏฐานวินิจฉัยมีชื่อเล่นด้วย คือพานปานกลางนะคะ พานปานกลางแล้วยังไงต่อ ก็ช่วงอายุเนี่ยคือ สิบหก บวกเนี่ย คือ สิบหก ปีขึ้นไปถึง สามสิบ ปีนะคะอันนี้จะต่างจากเวชศึกษา เพราะเวชศึกษาบอกว่า สิบหก ปีขึ้นไปถึง สามสิบสอง นะคะ สมุฏฐานวินิจฉัยเนี่ยสังเกตว่าอะไรก็ตามจะหารสามลงตัวนะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือมาหยุดแค่ สามสิบ ใช่ป่ะ เพราะก็เป็น สามสิบสอง เหมือนเวชศึกษาเนี่ยก็คือหารสามไม่ลงตัวถูกไหม แล้วถามว่าพานปานกลางเนี่ยมีเจ้าเรือนเป็นใคร ก็คือมีเจ้าเรือนเป็นปิตตะนะคะ เจ็ดองศา ก็คือถ้ามีการป่วยด้วยปิตตะ ก็คืออาการไข้ต่างๆเนี่ยจะป่วยได้ถึง เจ็ด วันนะคะ อันนี้ความเป็นเจ้าเรือนของเขาก่อนที่จะมีตัวอื่นมากระทำร่วมนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายคือปัจฉิมวัย ปัจฉิมวัยเนี่ยเรียกเหมือนเวชศึกษาเลย แต่สมุฏฐานวินิจฉัยจะมีชื่อเล่นคือพานผู้เฒ่านะคะ พานผู้เฒ่าก็คือตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปนี่ สามสิบ บวก จนถึงสิ้นอายุนะคะ สมุฏฐานวินิจฉัยบอกจนตายนั่นแหละ ตายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ แต่ว่าเวชศึกษาบอกว่า สามสิบสอง ปีขึ้นไปจนถึง หกสิบสี่ ปีนะคะ อันนี้ก็ของสมุฏฐานวินิจฉัยเนี่ยเจ้าเรือนของช่วงพานผู้เฒ่าเนี่ยก็คือวาตะเป็นเจ้าเรือนนะคะ มีกำลัง สิบ องศาก็คือถ้าป่วยด้วยวาตะเนี่ยจะป่วยถึง สิบ วัน ก่อนที่จะเข้าสู่การป่วยแบบอื่นนะคะ ด้วยตัวอื่นมาละคน อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ อายุสมุฏฐานไม่มีอะไรมากก็จำไปนะคะ แค่ระวังตัวเลขเฉยๆ คือถ้านึกอะไรไม่ออกเนี่ย ถ้าเป็นตัวเลขเกี่ยวกับคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัยเนี่ย นึกว่าเอาสามหารลงตัวนะคะ เนี่ย สามสิบ เอาสามหารลงตัวถูกปะนะคะ อย่าผิดตรงนี้นะ ตรงนี้โดนหลอกกันง่ายมากเลย ก็โอเค ก็สำหรับอายุสมุฏฐานก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ